มีคำถามเข้ามาว่าถ้าเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเนี่ยนะครับจป.โดยหน้าที่เฉพาะเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ครบถ้วนตามกฎหมายหรือนะครับในหน่วยงานของเราในสถานประกอบการของเราเนี่ยยังทำผิดกฎหมายอยู่จป.จะได้รับโทษไหม จะมีบทลงโทษตามกฎหมายไหมนะครับคำตอบก็คือ ไม่มีกฎหมายข้อไหนที่ระบุว่าต้องลงโทษจป.นะครับ แล้วผิดกฎหมายไหมผิดกฎหมายก็อาจจะผิดครับถ้าเราไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแต่ใครเป็นคนผิด เวลาเราอ่านกฎหมายความปลอดภัยนะครับเราก็จะสังเกตได้ว่ากฎหมายจะอ้างอิงหรือว่าระบุถึงนายจ้างเป็นหลักใช่ไหมครับให้นายจ้างจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยให้นายจ้างดำเนินการจัดฝึกอบรมให้นายจ้างจัดให้มีการส่งสอหนึ่งสอสองให้นายจ้างจัดให้มีการตรวจวัดแสงสีเสียงให้นายจ้างจัดให้มีการตรวจสุขภาพลูกจ้างให้นายจ้างดำเนินการเกี่ยวกับนั่งร้านให้นายจ้างดำเนินการเกี่ยวกับการแต่งตั้งคปอ ถ้าเราอ่านกฎหมายนะครับกฎหมายจะบอกว่าให้นายจ้างให้นายจ้าง นะครับทีนี้เอ้าเขาบอกว่าให้นายจ้างแล้วแล้วจป.เข้าไปทำอะไรล่ะจป.ก็เข้าไปทำหน้าที่ตามกฎหมาย นะครับมีกี่ข้อก็ไปดูจป.แต่ละระดับนะครับอันนี้เรากล่าวถึงจป.โดยหน้าที่เฉพาะเนาะจป.เทคนิคจป.เทคนิคขั้นสูงจป.วิชาชีพนะครับมีกี่ข้อก็ไปดูกันเอาเองนะทีนี้ถ้าเราไม่ทำตามหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดล่ะ จะมีความผิดไหมนะครับเวลาเจ้าหน้าที่ตรวจแรงงานหรือตรวจเจ้าหน้าที่ตรวจความปลอดภัยเขาเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้ทำหน้าที่ข้อไหนเนี่ย อันดับแรกเลยเขาก็ยังไม่ลงโทษเราหรอกครับ เขาจะแจ้งจะแจ้งเราก่อนว่าเอ้ยคุณยังไม่ได้มันยังไม่ได้ทำหน้าที่ข้อนี้นะตรวจสอบแนะนำให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะ แจ้งเตือนคุณก่อนเราจะเตือนคุณก่อนนะให้คุณต้องไปทำหน้าที่ของคุณตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้เครื่องจักรตัวนี้ไม่มีกาดนะสมมุตินะครับเครื่องจักรตัวนี้ไม่มีกาดนะเอ่อคุณต้องไปติดตั้งกาดนะเดี๋ยวเราจะมีหนังสือแจ้งเตือนให้คุณปรับปรุงให้เป็นไปตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัยนะครับส่วนระยะเวลานะครับในการแจ้งเตือนในการที่ต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตรวจความปลอดภัยเขารับทราบเนี่ยจะเป็นกี่วันนะพีเรียดเท่าไหร่ระยะเวลาเท่าไหร่ไปดูข้อกำหนดในกฎหมายกันเอาเองนะครับอย่างเงี้ยเวลาเจ้าหน้าที่ตรวจความปลอดภัยเข้ามาตรวจสอบเนี่ยอันไหนที่มันยังไม่เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยเขาก็จะบอกให้ทำนะครับถ้าเขาบอกให้ทำแล้วเราต้องทำต้องปรับปรุงนะครับแล้วก็รายงานเขาภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับสามสิบวันหกสิบวันเก้าสิบวันเราไปดูกันเอาเองว่ามี รายละเอียดข้อกำหนดยังไงนะครับแต่ถ้าเขามาบอกแล้วมาเตือนแล้วมาตรวจสอบแล้วนะเราไม่มีการปรับปรุงแก้ไขหรือว่าแก้ไขไปส่งๆนะเขามาตรวจรอบสองรอบสามรอบสี่ก็ยังมีการทำผิดอยู่ยังมีการทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่อันนี้ก็อาจจะมีการเปรียบเทียบปรับได้นะครับตามบทบทลงโทษตามพรบความปลอดภัย นะจะปรับใคร ปรับนายจ้างครับไม่ได้ปรับจปนะปรับนายจ้างนะครับแล้วจปของเราล่ะเออจปอย่างเราล่ะถามว่าไม่ได้ลงโทษจปไม่ได้ปรับจปเอางี้ก็ไม่ต้องทำอะไรดิ ได้ไหม ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ก็ได้นะครับเขาก็ลงโทษนายจ้างแต่ถามว่านายจ้างเขาจะจ้างเราไหมล่ะ ใช่ไหม พอเจ้าหน้าที่ตรวจความปลอดภัยเขามาตรวจเนี่ยเขาบอกว่าเอ้า ตรงนี้จปของคุณได้มีการแนะนำกับคุณไหมกับนายจ้างไหมนะครับเพราะมันมันเป็นหน้าที่ของจปนะว่าต้องแนะนำให้นายจ้างปฏิบัติตาม กฎหมายความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับถ้าเราเคยแนะนำนายจ้างไปแล้วนะครับหลักฐานคือที่ไหนล่ะก็เราก็มีหลักฐานใช่ไหมในคปอในเอ่อ safety report ใน minute การประชุมอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วนายจ้างเซ็นรับรองรายงานเอกสารนั้นนั่นหมายความว่าเราได้แนะนำนายจ้างตามกฎหมายแล้วนะครับอันนี้ก็คือเราได้ทำหน้าที่ของเราถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่เคยแนะนำนายจ้างเลยนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย เขามาตรวจสอบเนี่ยแล้วเขาถามนายจ้างว่า safety คุณได้แนะนำคุณไหมล่ะแล้วเราไม่เคยแนะนำเขาเนี่ยอันเนี้ย งานเข้านะครับนายจ้างเขาก็จะมา blame เรานี่แหละมา complain เรานี่แหละว่าเอ้าทำไมคุณไม่แนะนำผมล่ะมันเป็นหน้าที่คุณเนี่ยนะครับซึ่งนายจ้างเขาเขาไม่ได้รู้ข้อกฎหมายความปลอดภัย เหมือนจปนะครับ นะเพราะเขาคือนายจ้างเขามองภาพรวมเขามององค์รวมเขาไม่ได้มาเจาะ detail แต่ละแผนกกฎหมายบัญชีกฎหมายแอดมิน เอช อาร์ กฎหมาย safety นะกฎหมายสิ่งแวดล้อมเขาไม่ได้มาเจาะนะก็จะมีนายจ้างน้อยคนที่เขามาเจาะขนาดนั้นนะครับแต่นายจ้างส่วนใหญ่เขาไม่ได้เจาะขนาดนั้นเขาคือนายจ้างเขาคือผู้บริหารเขามองภาพรวมมององค์รวมนะถ้า เราไม่แนะนำเขานะครับตามบทบาทหน้าที่ของเราเนี่ย นะเราอาจจะเจอนายจ้าง ไม่ไม่จ้างต่อไป <laughs> นะครับไม่จ้างต่อไปก็ได้นะครับทีนี้ถามว่าจปจะมีความผิดตามกฎหมายไหมนะครับจปไม่มีความผิดตามกฎหมาย นะครับแต่จปต้องทำหน้าที่ตามกฎหมายนะ นะความผิดตามกฎหมายจะจะผิดที่นายจ้าง นะแต่จปก็จะผิดที่ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองไม่แนะนำนายจ้างหรือ หรือข้อกำหนดอื่นๆของจปนะครับหน้าที่อื่นๆของจปหกข้อเก้าข้อสิบสามข้อนะครับนะจปโดยหน้าที่เฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเวลาสถานประกอบการ ทำผิดกฎหมายความปลอดภัยเนี่ยใครจะโดนลงโทษคำตอบคือนายจ้างครับไม่ใช่จป.นะส่วน นายจ้างจะโดนลงโทษเพราะอะไรเพราะจป.ไม่แนะนำเขาไม่บอกเขาไม่ให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่เขานะอันนั้นก็เป็นเป็นส่วนของนายจ้างที่จะมาดำเนินการต่อกับจป.คนนี้ว่า ยังจะจ้างทำงานอยู่หรือเปล่านะครับนะก็คงจะคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของบทลงโทษตามกฎหมายความปลอดภัยอาชีวอนามัยสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับสวัสดีครับ